ในค่ำคืนอันเงียบสงบของวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2015 ที่ท่าเรือเทียนจิน ศูนย์กลางการค้าอันคึกคักของจีน ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างปกติ คนงานนับร้อยยังคงขมักเขม้นกับการขนส่งสินค้าในท่าเรือ โดยท่าเรือนี้เป็นท่าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ในเงามืดของโกดังเก็บสารเคมีของบริษัทรุย-ไห่ อันตรายที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ พร้อมที่จะปะทุเป็นหนึ่งในภัยพิบัติจากการระเบิดครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่จะเปลี่ยนเมืองนี้ไปตลอดกาล และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการกล่าวถึงภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต ความเสียหายรุนแรง และการจัดการสารเคมีอันตราย ซึ่งอาจทำให้รู้สึกไม่สบายใจ หรือกระทบกระเทือนจิตใจ ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ค่ำคืนของวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2015 ทุกอย่างในท่าเรือเทียนจินดูเหมือนจะปกติ สารเคมีและสินค้าต่างๆ ถูกเก็บไว้รอการนำเข้าและส่งออกจากเขตเศรษฐกิจพิเศษ BH ในจีน ซึ่งเป็นท่าเรือที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยมีขนาดใหญ่ที่สุดในจีนแผ่นดินใหญ่ คนงานกำลังวุ่นวายกับงานในอุตสาหกรรมนับร้อย โดยที่ไม่มีใครคาดคิด ไฟเริ่มลุกไหม้ในโกดังเก็บของบนพื้นที่ 46,000 ตารางเมตร ที่รับผิดชอบจัดการสารเคมีอันตราย ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว นักดับเพลิงรีบมาถึงที่เกิดเหตุ เพื่อพยายามควบคุมเปลวเพลิง แต่เพราะการสื่อสารที่ผิดพลาด ไม่มีใครรู้ว่ามีสารเคมีอันตรายอะไรเก็บอยู่บ้าง ทันใดนั้นได้เกิดการระเบิดขึ้น ตามด้วยการระเบิดครั้งใหญ่กว่าอีก 30 วินาทีต่อมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นี่คือ1ใน 10 การระเบิดที่นอกเหนือจากนิวเคลียร์ที่มันรุนแรงที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาดูเรื่องภัยพิบัติที่ท่าเรือเทียนจิน นี่คือเทียนจิน ท่าเรือที่คึกคักเป็นอันดับ 7 ของโลก เชื่อมต่อกับทะเลเหลือง และเป็นท่าเรือที่มนุษย์สร้างขึ้นใหญ่ที่สุดในจีนแผ่นดินใหญ่ ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะตั้งอยู่ในจีนที่เป็นศูนย์กลางการนำเข้าและการส่งออกขนาดใหญ่ และอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงปักกิ่ง สินค้าจำนวนมหาศาลผ่านท่าเรือนี้ทุกๆวัน ท่าเรือนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล คือหน่วยเทศบาลของเทียนจิน เป็นส่วนสำคัญของนโยบายที่เป็นมิตรต่อตลาดของจีน ดึงดูดการลงทุนจากชาวต่างชาติ เกือบครึ่งหนึ่งของบริษัท Fortune 500 มีตัวตนในพื้นที่นี้ ทำให้มีบริษัทมากมายตั้งขึ้นเพื่อหวังคว้าโอกาสในการตลาด หนึ่งในนั้นคือบริษัทตงเจียง บอนพอร์ต รุยไห่ อินเตอร์เนชั่นแนลโลจิสติก ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2012 โดยนักธุรกิจ2คนคือ หยูเสี่ยวเหวย ผู้บริหารระดับสูง และต้งเซียงกัง พนักงานขาย ซึ่งคนหลังมีเส้นสายในท่าเรือผ่านพ่อของเขาที่เป็นหัวหน้าตำรวจในพื้นที่ ทั้งสองตั้งบริษัทโดยใช้คนอื่นเป็นนอมินี เพื่อปกปิดการมีส่วนร่วม แต่พวกเขาก็ผลักดันบริษัทอย่างเต็มที่ บริษัทนี้ให้บริการเร่งด่วนด้านศุลกากร และการขนส่งสินค้าอันตราย โดยพึ่งพาเส้นสายในวงการ พวกเขาได้พื้นที่ 11 เอเคอร์ ใกล้กับที่เก็บยานยนต์ใหม่ ซึ่งใกล้กับย่านที่อยู่อาศัยเกินไปสำหรับการเก็บสารเคมีอันตราย โดยมันอยู่ห่างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น ตามความเห็นของที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมคนแรก แต่พวกเขานั้นก็ไม่สนใจ เขาเลือกที่จะจ้างที่ปรึกษาคนใหม่ เพื่อให้ได้เอกสารที่ต้องการ ตามแนวทาง บ้านพักอาศัยที่ใกล้ที่สุดควรอยู่ห่างอย่างน้อย 1 กิโลเมตร หรือ 2 เท่าของระยะที่เป็นจริง บริษัทนี้ไม่ได้รับใบอนุญาตให้เก็บสารเคมีในพื้นที่ดังกล่าว แต่เริ่มเก็บสินค้าของลูกค้าตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2014 โดยได้รับอนุญาตชั่วคราวในเดือนพฤษภาคมของปีเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายในตอนแรก บริษัทใช้เส้นสายเพื่อเร่งการขนส่งให้กับลูกค้า ทำให้ธุรกิจเติบโต ดึงดูดลูกค้ามากขึ้น จนต้องขยายโกดัง เพิ่มปริมาณสารเคมีที่เก็บเกินใบอนุญาตชั่วคราว ตู้คอนเทนเนอร์ถูกวางซ้อนสูงเกินกำหนด และเก็บอย่างไม่ถูกต้อง ผู้จัดการไม่ได้รับการฝึกอบรมอย่างเหมาะสม ทำให้การจัดการสารเคมีนั้นแย่มากๆ สารเคมีที่ผ่านไซต์นี้รวมถึงก๊าซไวไฟที่ถูกอัดและทำให้เป็นของเหลว ของเหลวไวไฟ ของแข็งไวไฟ วัสดุที่ติดไฟได้เองเมื่อสัมผัสกับน้ำ เช่นซัลเฟอร์ และแคลเซียมคาร์ไบด์ รวมถึงสารเคมีพิษอย่างโซเดียมไซยาไนด์ และสารกัดกร่อน เช่นกรดฟอร์มิก กรดฟอสฟอริก และเมทาคริลิกโซดา บริษัทนั้นขนส่งสารเคมีประเภทดังกล่าวราว 1 ล้านตันต่อปี มีพนักงาน 70 คน และมีรายได้ต่อปีเฉลี่ยอยู่ที่ 30 ล้านหยวน หรือประมาณ 147 ล้านบาทไทย ใบอนุญาตชั่วคราวมีอายุแค่ 6 เดือน แต่บริษัทก็ดำเนินการต่อโดยที่ไม่มีใบอนุญาตในระหว่างตุลาคมปี 2014 ถึงมิถุนายนปี 2015 ต่อมาบริษัทได้รับใบอนุญาตใบใหม่ แต่การดำเนินงานนั้นก็ยังคงไม่ปลอดภัยเหมือนเดิม ในช่วงค่ำของวันพุธที่ 12 สิงหาคม ปี 2015 ชาวบ้านใกล้เคียงสังเกตเห็นไฟไหม้รถยนต์ใกล้ไซต์ของบริษัทรุยไห่ ไม่นานหลังจากแจ้งเหตุ นักดับเพลิงกลุ่มแรกมาถึงเวลา 4 ทุ่ม 56 นาที แต่การเข้าถึงพื้นที่เก็บของของรุยไห่ถูกขัดขวางด้วยคอนเทนเนอร์ที่วางซ้อนเกินขนาด ไฟดูเหมือนจะลุกลามจากรถยนต์คันเดียว กลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่ นักดับเพลิงถูกส่งมาเพิ่ม แต่พนักงานของรุยไห่ส่วนใหญ่นั้นหนีไฟไปหมดแล้ว ซึ่งเข้าใจได้ แต่กลับเป็นอันตราย เพราะไม่มีข้อมูลส่งต่อให้กับนักดับเพลิงเลย เมื่อเผชิญหน้ากับไฟ พวกเขาทำสิ่งที่สมเหตุสมผล คือฉีดน้ำดับไฟ ตอนนั้นราว 5 ทุ่ม 4 นาที เหมือนว่าความพยายามนั้นจะสูญเปล่า ไฟลุกลาม ทำให้ต้องอพยพผู้คน ตำรวจช่วยคนหนี ขณะที่ไฟยังโหมกระหน่ำ เวลา 5 ทุ่ม 34 นาที เกิดระเบิดดังสนั่นจากไซต์ วัดแรงสั่นสะเทือนได้ 2.3 ริกเตอร์ เทียบเท่ากับระเบิด TNT 3 ตัน การระเบิดนี้ทำให้คอนเทนเนอร์สารเคมีถูกเปิด และสัมผัสกับไฟและความชื้น มันไม่มีคำเตือน ไม่มีโอกาสให้ใครตอบสนองต่อการระเบิดครั้งแรก เพราะ 30 วินาทีต่อมาก็เกิดระเบิดครั้งที่ 2 โดยครั้งนี้วัดได้ 2.9 ริกเตอร์ การระเบิดครั้งนี้รุนแรงกว่ามาก เกิดจากแอมโมเนียมไนเตรตในไซต์เทียบเท่ากับ TNT 21 ตัน ซึ่งบางรายงานเนี่ยประเมินสูงถึง 400 ตันเลยทีเดียว คลื่นกระแทกจากการระเบิดรู้สึกได้ไกลถึง 10 กิโลเมตร เกือบทุกอย่างในรัศมี 1 กิโลถูกทำลาย อาคาร ผู้คน และวัสดุพังยับเยิน อาคารในระยะไกลกว่านั้นก็ได้รับความเสียหายหนัก หน้าต่างแตกในระยะ 10 กิโลเมตร มีบ้านราว 17,000 หลังที่ได้รับผลกระทบ นักดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยสับสนในช่วงแรกหลังการระเบิด เนื่องจากการสื่อสารระหว่างหน่วยงานต่างๆนั้นไม่ดี ไม่มีใครรู้ว่าเกิดระเบิดจากที่ไหน หรือเกิดจากอะไร และไม่รู้ว่ามีผู้เสียชีวิตหรือความเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้ว หน่วยกู้ภัยที่มาถึงไม่รู้ว่ากำลังเผชิญกับสารเคมีที่มีพิษ จึงไม่ได้สวมอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม ทำให้หลายคนได้รับบาดเจ็บทางระบบทางเดินหายใจ ผู้บาดเจ็บถูกอพยพไปโรงพยาบาล แต่หลายคนยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ หน่วยกู้ภัยให้ความสำคัญกับการค้นหาผู้รอดชีวิตมากกว่าการจัดการภัยพิบัติทางเคมีที่กำลังเกิดขึ้น ทำให้สารเคมีอันตรายถูกทิ้งให้ไหม้ ปล่อยควันพิษขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอยู่อย่างนั้น วันรุ่งขึ้นในวันที่ 13 สิงหาคม กองทัพเริ่มเข้ามาช่วยเหลือ แต่บ่ายวันนั้นการดับเพลิงต้องหยุดลงเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีประเมินความเสี่ยงที่เหลือ เมื่อการประกาศภาวะฉุกเฉินสิ้นสุด และเริ่มมีการนับยอดผู้เสียชีวิต โดยตัวเลขอยู่ที่ 173 คน คนบาดเจ็บเกือบ 800 คน ตั้งแต่บาดเจ็บเล็กน้อย จนถึงขนาดว่าเปลี่ยนชีวิต ครอบครัวของนักดับเพลิงที่เสียชีวิต ได้รับเงินชดเชย 2.3 ล้านหยวน หรือราว 11 ล้าน3แสนบาทไทย ความเสียหายนั้นรวมถึงอาคาร 177,000 หลัง และยานพาหนะกว่า 12,000 คัน โดยคิดเป็นมูลค่าราว 1.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 36,850 ล้านบาท โดยผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้น พบไซยาไนด์ในแม่น้ำใกล้เคียงที่ไหลลงสู่ทะเล โดยสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเทียนจิน ระบุว่าปริมาณเกินขีดจำกัดที่อนุญาต มีการตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดอากาศทิศทางลมจากไซต์ พบมลพิษในอากาศสูง รวมถึงเมทิลเบนซิน ไตรเมทามีน และอีพ็อกซีอีเทน ไฟและการระเบิดสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมร้ายแรง เพื่อป้องกันสารเคมีไหลลงสู่แหล่งน้ำ มีการสร้างกำแพงดินสูง 1 เมตร รอบจุดศูนย์กลางในระยะ 3 กิโลเมตร ระดับมลพิษทางอากาศกลับสู่ปกติในวันที่ 4 กันยายนของปี 2015 แผนการรับมือต่อเหตุไฟไหม้และการระเบิดครั้งแรกนั้นไม่เพียงพอ อาจเพราะหน่วยกู้ภัยเป็นพนักงานท่าเรือ ไม่ใช่นักดับเพลิงที่ผ่านการฝึกอบรม นักดับเพลิงส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุราว 18-19 ปี ซึ่งมีประสบการณ์น้อย การฝึกของเขานั้นถูกจำกัดแค่ฝึกได้ในตอนเช้า หลักสูตรสั้นๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ และคู่มือศึกษาด้วยตัวเอง แต่ความจริงแล้วพวกเขาไม่ได้มีความพร้อมเลย บริษัทรุยไห่ บริษัทนี้เก็บสารเคมีมากเกินใบอนุญาตอย่างผิดกฎหมาย ตำรวจจีนพบว่ามีสินค้าอันตรายกว่า 11,300 ตันในไซต์ รวมถึงวัตถุระเบิดและติดไฟได้ เช่นแอมโมเนียมไนเตรต 800 ตัน โซเดียมไซยาไนด์ 680 ตัน และไนโตรเซลลูโลส 290 ตัน ซึ่งสามารถติดไฟเองเมื่อสัมผัสกับความร้อน หน่วยกู้ภัยนั้นไม่รู้ว่ามีอะไรในไซต์ เพราะไม่มีการรายงานและถูกจัดเก็บอย่างถูกต้องเหมาะสม โดยรายงานในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2016 ระบุว่าเหตุระเบิดเริ่มจากไนโตรเซลลูโลส ซึ่งต้องเก็บในสภาพเปียกโดยสารอย่างเอทานอล ไอโซโพรพานอล หรือว่าน้ำ เพื่อป้องกันการระเบิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ที่รุยไห่ ไนโตรเซลลูโลสถูกเก็บในถุงพลาสติก พร้อมสารทำให้เปียก พนักงานทำถุงเสียหายระหว่างขนย้าย ทำให้สารที่ทำให้เปียกนั้นระเหย และไนโตรเซลลูโลสหลุดออกมา วัตถุไวไฟนี้ถูกทิ้งไว้ในอุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส ในวันที่ 12 สิงหาคม ทำให้อุณหภูมิในคอนเทนเนอร์สูงขึ้น ไนโตรเซลลูโลสแห้ง จนถึงจุดที่ระเบิดได้ในที่สุด เมื่อทั้ง 3 ชนิดนี้รวมกัน ภัยพิบัติจึงลุกลามอย่างรวดเร็ว มีผู้ถูกตั้งข้อหาและตัดสินคดี 49 คน จากทั้งของหน่วยงานรัฐ และผู้บริหารของรุยไห่ โดยหยูเสี่ยวเหวยถูกตัดสินประหารชีวิตแบบรอลงอาญาพร้อมกับจำคุกตลอดชีวิต พื้นที่นี้ถูกเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะ ชื่อว่าไห่กังพาร์ค โดยสวนนี้นั้นถูกปูด้วยหญ้า และถัดมาถูกเรียกว่าสวนนิเวศนั่นเองครับ และเพื่อนๆล่ะครับ ฟังจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ